พวกเราได้ออกไปเดินทางในเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป แต่ด้วยเวลาที่จำกัดในแต่ละวัน และโอกาสที่เข้ามาในชีวิต จะให้ได้ลองออกไปใช้ชีวิตให้ครบทุกเส้นทางที่อยาก มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าให้ลองเลือกสักแค่หนึ่งถึงสองเส้นทางล่ะ มันจะพอเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะเลือกเส้นทางเหล่านี้ด้วยวิธีอะไรดีล่ะ ในวันนี้เราชอบอะไร เราถนัดอะไร และเราสนุกกับการที่ได้ทำอะไรกันแน่ ที่จริงแล้วเราคือใครกันแน่ Who am I?
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อดรสมพลนาถสัมปัตตวนิชนะครับ ต้องบอกว่าบนเวทีนี้ไม่เห็นใครเลยนะครับ แต่อยากให้น้องๆชูมือขึ้นแล้วเวฟให้ผมดูหน่อยได้ไหม ดูมันตรึงตึงไปมากๆเลยนะ อ่าโอเค ทุกคนยังไม่หลับนะครับ ขอบคุณมาก เพราะว่าผมคือคนคนนั้นที่อยู่ระหว่างน้องกับเบรกนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็หวังว่าจะสิ่งที่พูดก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ก็น้องๆฟังอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาแล้วนะครับ ผมขอเป็นหนึ่งคนที่จะไม่พูดเรื่องศิริราชนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องฟังไปเยอะละ แล้วเดี๋ยวอีกหกปี ก็อีกอีกอีกห้าปีจากนี้น้องก็จะได้ฟังเรื่องศิริราชเยอะแยะ ผมจะพูดเรื่องที่ไม่ใช่ศิริราชนะครับ เรื่องที่อาจจะใหญ่กว่าตัวน้องใหญ่ขึ้นไปนะครับ ก็ background ของผมเล่าให้ฟังสั้นๆ ขอใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาที ผมได้ทุนเล่าเรียนหลวงนะครับ หลังจากจบโรงเรียนเตรียมอุดม ก็ได้ทุนเล่าเรียนหลวงทุนคิงนะครับ แล้วก็ก่อนจะจบก็สอบเข้า entrance นะ สมัยนั้นเขาเรียก entrance ก็สอบเข้าศิริราช เลือกที่เดียวเลยเลือกศิริราช ถ้าวันนั้นมาศิริราชก็จะรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ไม่ได้มาก็ไปเรียนที่เมืองนอก ไปเรียนก็ไปเรียน biomedical engineering นะครับ จบจาก Johns Hopkins แล้วก็ไปต่อโทเอกที่ เอ็ม ไอ ที แล้วก็ไปทำ postdoc ที่ Harvard Medical School ผ่านมาทั้งหมด สิบสาม ปีในอเมริกา ผมก็ย้อนกลับมาอยู่ในที่แห่งนี้นะครับ ที่ที่จุดมันมีจุดเริ่มต้น แล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาพูดกับน้องๆในวันนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะสำหรับผม ผมคิดว่าก็น่าแปลกนะครับ แต่แต่สิ่งที่ผมจะมาแชร์ให้น้องๆฟังวันนี้ แล้วก็ที่คิดว่าพี่ๆทุกคนที่เขาเลือกผมมาเนี่ย มันมีอยู่ประมาณสาม message ที่ผ่านประสบการณ์ ผมมาอยู่ที่นี่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ ก็มีโอกาสได้ให้คำแนะนำรุ่นพี่ของน้องๆหลายคน หลายคนก็ได้ทุนเจ้าฟ้า หลายคนก็ ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ วันนี้จะมาขอพูดให้น้องๆฟัง หัวข้อของผมชื่อว่า How to be successful in the disruptive world นะครับ เข้าใจคำว่า disruptive ใช่ไหมครับ โลกในวันนี้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปยังไง น้องๆจะเป็นคนที่อยู่ในยุคที่ อีก ห้า ปีข้างหน้า หนึ่ง องศาที่โลกร้อนขึ้น จะมีต้นไม้ตายไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้าวยากหมากแพง วันนี้รัสเซียกำลังบุกถล่มใช่ไหมครับ เรากำลังอยู่ในยุคที่แพทย์จะตกงานนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ก็จะเข้ามาทำงานหน้าที่แทนแพทย์นะครับ ทุกๆบริษัทนอกโลก Google Facebook Samsung ทุกคนพูดถึงเรื่องการแพทย์กันหมดนะครับ ทุกคนอยากหาการทดแทนระบบนะครับ เราต้องลองถามคำถามนี้กันดีๆนะครับ ว่าในยุคที่น้องๆจบจากโรงเรียนแพทย์นะครับ แล้วก็ไปเป็นคุณหมออาจจะอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ย โลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ แน่นอนมันจะไม่เหมือนวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะผลักให้สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันพยาธิ ปัจจุบันเราพูดถึงเทคโนโลยีที่เข้ามายังไม่แทนแพทย์ แต่แทบจะอ่านเอา เอ ไอ เนี่ยอ่านแทนแพทย์ได้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ เป็นเรื่องที่น่าคิด เรื่องแรกที่ผมจะพูดกับน้องๆว่าสำหรับประสบการณ์ของผม สิบสาม ปีผ่านโลกข้างนอกมา ผมเห็นอะไรบ้าง และเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าใครสักคนมาบอกกับผม ในวันที่ผมเริ่มต้นการเรียนรู้เนี่ย เออ มันน่าจะทำให้หลายๆอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ผมจะบอกน้องๆว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะครับ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจตัวเองที่สุด ให้โอกาสตัวเอง และที่สำคัญให้กำลังใจตัวเอง ในขณะที่ผมอยู่เมืองนอกนะครับ ก็จะมีถ้าใครมีเพื่อนเป็นนักเรียนทุนเนาะ หรือเคยได้รับทุนก็จะรู้มันก็จะมีเป็นแก๊งนะ แล้วก็เป็นแก๊งนักเรียนทุนไปกินข้าวกัน แต่ผมไปพบว่านักเรียนไทยบางคนที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ย เขาไปเองนะครับ ก็ไปไม่ได้ทุนพ่อแม่ด้วย คือไปทำงาน ทำงานในร้านอาหาร แล้วก็ไปเรียนในไม่ใช่ college ที่ดีอย่างที่ผมกล่าวให้น้องๆฟัง ผมพบว่าตัวเองเมื่อเทียบกับเขาอ่ะ โอ้โห ชีวิตเรามันง่ายจัง แต่เขาอ่ะ ต้องผลักตัวเองจากที่บ้าน ทำงาน หาเงิน ทำงานร้านอาหาร แล้วส่งตัวเองเรียนใน college ใช่ไหมครับ มันมีความน่าภูมิใจกว่ามาก เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาบอกน้องๆเด็ดขาดนะครับ ว่า เฮ้ย ไม่เก่งหรอกทำไม่ได้ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ไม่ใช่คนเก่งที่ประสบประสบความสำเร็จ ลองย้อนกลับไปดูเลยนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ไม่ใช่ top of the class นะเออแต่คือคนที่เข้าใจตัวเอง รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วดีทำแล้วถนัดคืออะไร เลือกเลือกที่จะใส่เวลาของตัวเองลงไปพัฒนามันนะครับ นั่นคือคนที่จะสำเร็จนะครับสองก็คือคนที่ให้โอกาสตัวเอง โอกาสในที่นี้มีสองลักษณะนะครับ โอกาสที่จะทดลองสิ่งใหม่ ๆนะครับ การทดลองสิ่งใหม่ ๆ เนี่ย บางคนบอกว่า พ่อแม่บอกให้มาเป็นหมอ therefore ฉันก็จะต้องเป็นหมอ บางทีน้องอาจจะเป็นหมอที่เล่นตลาดหุ้นได้ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะ ผมจะเล่าให้ฟัง วันที่ผมเรียนจบปริญญาเอกนะ เพื่อนคนนี้ก็เป็นนักเรียนทุนด้วยกันนั่นแหละทุนคิงด้วยกัน แต่เขาก็ไปทำงาน investment banking ผมใช้เวลาประมาณตอนนั้นก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ปีละ กว่าจะเรียนจบ พี เอช ดี นะ เพื่อนคนนี้เขาไปทำงาน investment banking แล้วก็เจอกันนะกินข้าว เขาบอกว่า but Pat I'm already financially stable น้องเข้าใจความหมายของมันไหม แปลว่าอะไร financially stable ก็คือเขาไปทำงาน investment banking คือรวยแล้วไง เอาเงินไปฝากแบงก์ แล้วถึงเวลามีดอกเบี้ย แล้วคือไม่ต้องทำงานอ่ะ นั่นอ่ะคือ financially stable <laughs> โอเคไหมฮะ นั่นอ่ะคือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าหนทางของเรามันจะมีทางเดียวนะครับ แต่ถามว่าผมมีความสุขน้อยกว่าเขาไหม ไม่ เพราะว่านี่คือทางที่ผมเลือกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาอยู่แล้วก็มาแลกเปลี่ยนให้น้องๆฟังนะครับ เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองที่จะได้ทดลองอะไรนะครับ ที่สำคัญคือให้โอกาสตัวเองที่จะเลิกทำอะไรด้วยนะครับ บางครั้งเราทดลองทำอะไรไปนานๆเนี่ย เรารู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่ ก็จงอย่าลืมให้โอกาสตัวเองที่จะเลิกทำมันนะครับ เขาบอกว่าคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย รู้ไหมว่าเมื่อไหร่ถึงจะควรจะหางานใหม่ ใครรู้คำตอบบ้าง นี่คือสิ่งแรกที่วันที่ผมไปทำเรียกว่าอะไรปฐมนิเทศเลยนะ เนี่ยคือฝ่ายปฐมนิเทศบอก เขาบอกให้หางานใหม่ตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้าทำงานวันนั้นน่ะ เพราะว่าอะไร คุณจะได้รู้ว่าคุณจะไปทำงานอะไรต่อไปใช่ไหมครับ ก็ต้องเตรียมตัวเองนะครับ สุดท้ายอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะครับ ในวันที่คุณไม่มีใคร บางครั้งบางวัน ผมอยู่เมืองนอกโทรกลับมาที่บ้าน พ่อแม่บอกว่า เออลูกเพื่อนพ่อคนนี้เขาก็ทำงานมีลูกทำงานดีนะ อยู่มีเงินเยอะแยะ ไม่มีใครเข้าใจคุณ ขนาดพ่อแม่ยังไม่เข้าใจคุณเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นจงอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองในทุกโมเมนต์ สองเรื่องสุดท้ายมีเวลาสี่นาทีนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง เขาพูดว่า you ride on the or you sit on the giant's shoulder ก็คือ เราควรจะยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ ถ้าเราต้องทำเองทุกอย่าง reinvent the wheel ตั้งแต่เนี่ยคุณต้องปลูกข้าว คุณอยากเป็นเชฟใช่ไหมคุณปลูกข้าว คุณตัดข้าว แล้วคุณมันไม่มีทางประสบความสำเร็จ คุณไปถามว่ายักษ์ตัวนั้นอยู่ตรงไหน แล้วคุณขึ้นไปยืนอยู่บนยักษ์ตัวนั้นให้ได้ นั่นคือแนวทางแห่งความสำเร็จ ภาษาในเชิง career path เขาเรียกว่า mentor นะครับ คุณหาคนที่เป็น mentor ให้กับคุณได้ บอกคุณได้ว่านี่คือทางที่ถูก นี่คือทางที่ผิดนะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์และ mentor ก็ไม่ต้องมีคนเดียว มีหลาย ๆ คนได้นะครับ ตามแต่ topic ที่คุณต้องการนะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดก็คือ ระหว่างที่คุณเดินทางไป จงให้เกียรติกับทุก ๆ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ที่นาซาเขามีโจ๊กอันหนึ่งพูดกันนะเขาบอกว่าถ้าคุณไปถาม janitor ของนาซาก็คือภารโรงของเนซาเขาบอกว่า คุณภารโรงคุณทำหน้าที่อะไร เขาตอบว่า I am NASA member เข้าใจความหมายไหมฮะเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นภารโรงเขาบอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของนาซาเพราะฉะนั้นในขณะที่คุณเข้ามาโรงเรียนแพทย์ ให้เกียรติทุกๆคนที่ผ่านเข้ามา คนไข้ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่มาประกอบกันในสถานที่แห่งนี้นะครับ ภาษาอังกฤษมีคำคำหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักไหม คือคำว่า charisma คนไทยชอบใช้ในเวทีการแสดง ก็คือมัน attractive ดูแล้วมันตรึงใจ แต่ charisma เนี่ยประกอบด้วยคำสามคำนะครับ logos pathos แล้วก็ ethos logos ก็คือ logic พูดมีเหตุมีผล pathos ก็คือความเชื่อมั่น เขาเชื่อมั่นในตัวเองได้ไหม ตัวเราได้ไหม แล้วก็ ethos ก็คือ moving พูดแล้วก็คือทำให้คนคล้อยตามอารมณ์นะครับ ปัญหาของเราในฐานะวิชาชีพอย่างแพทย์เนี่ย บางครั้งเราเอา logos มาเป็นตัวตั้ง เราเอาแต่เหตุผล แต่เราไม่มีศิลปะในแง่ของ pathos และ ethos pathos เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเราจบจากโรงเรียนแพทย์ชั้นนำอย่างศิริราชใช่ไหมครับ เรามี credibility แน่นอน แต่แต่ ethos เนี่ยเราหัวเอาหัวจิตหัวใจเข้าไปใส่ในคนไข้หรือยัง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า warmth นะครับ ฟังเขาเพียงพอหรือยัง นี่คือแนวทางที่จะสร้าง charisma นะครับ ก็สุดท้ายก็ผมขอฝากนะครับว่า ในยุคของน้องๆนะครับ ไม่ใช่แค่แต่ศิริราชนะครับ ประเทศไทยแล้วก็ the world นะครับ ต้องการให้ยุคพวกคุณเนี่ย ต้อง think differently, think disruptive, otherwise you're gonna be disrupt. โอเค ก็ขอจบการบรรยายเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรื่องราวของเรือกระดาษก็ดำเนินมาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ เรือกระดาษแต่ละลำก็คงเหมือนน้องๆแต่ละคนในห้องนี้ ซึ่งหากลองหาคำตอบของแต่ละคำถาม แน่นอนว่าคำตอบ